สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟโปทีบห่มีมูเรนบ่เฮ้ยฮะับเลยเหมือนกันใช่ั้มบ่มีไพ่เเบาน้ำบ่มาเเบากับมาเป็นยังไงฮะคิวดีนะเราเนี่ยเออเลยะิเอ้ยมายิ้มมายิ้มบ่มีไพ่เล่นนน้าเล่นกับมาบ้านี้พี่น้องเอ้ย có khói. Ai con, bé hỡi, dán dạ lốp, nhím con, hết phanh, dơn đu. Cái này biết loại trò, cái này cái này hey, ui. non hả? Oh, nguồng non. กันออานาจะเลาะจอร์กันนายจะเลาะกายจอร์กันนาไม่มีเพื่อนเล่นแล้วจะเล่นกับหมามัคนคิดอย่างอยู่วับหมาเนี่ยมันไม่คิดอย่างอยู่มันลับเฮ้ยมันสีเอ็ดเพลาญปกติน่ะอันมาอยู่เพื่อนเฮ็ดแบบนี้ไม่ได้อารองนี่ไม่ได้เลยได้มัน เอวลงอันนี้รู้สึกว่าชเฉยเนาะไม่ร okay. ู้สึกอะไรเป็นบ่อสบายสบายโอ้โอ้เขินเขินโอ้เขินมาเขินโอ้สบัดบ๊อบโอ้กนไอเรียยก็นน ไอ้น oh,, oh, oh, oh. ้ำโอ้ยหมาใบน้ำวายอ้โกันนายอาข้ามัสีหอมเจ้าเลยไงมันจะไงหอมเนื้อมันย oh, ืดคอออกเมียไงนายรักษาให้ล่ะฮะหลังจากเมียไม่ให้จุ๊บประธานมาจุ๊บกับหมา กันนายสตากันายกันไายสตาอ๋อบักกันนายยังไงมีเแห้งตายหัวนี้แล้ววางขออันเนาะไม่ธรรมดานะคะเขาคนนี้มีรถมารับไปกินข้าวอันไว้ได้อีกแล้วโอมันหหวยันเด่นวะ

กันนายกันนายกันนายหน้าจับมือโอ้ยขึ้นไปเหนื่อยเหื่อยมันให้มันให้พาเต้นเนาะสร้างสร้างมิดไว้ไม่ได้ไม่กัดไม่เอาเรายังยังทายยังไงนี่ยตัวเมีย่นี่ ไปไงอุ้มมะม่วงเก่าอยู่น้องเอาละน้องแอ่นจนหลังจะงออยู่แล้วไปกับพี่โก้ไอ้ไอ้ปวะปวะปวะไปดูรถหรือเปล่านู้นอเด็กคนกบคนกบมาเนี่ยนะเหนื่อยเนาะ ไปแล้ยังลากมายิ้มเลยยิ้มได้เลยไปหาเลอยู่ทางครัวนะคะอืมไปแล้วบันไปแล้วปถมีหันมามองหันมามองแอบถ่ายในครัวเขาทำอะไรการคึกคื้นจัะเลยขอบคุณที่รับชมครับผม ก็ประมาณนี้นะคะ